สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบไม่ได้นัดหมายเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ นะคะ ใครเห็นนะคะ เพจแจ้งเตือนไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบไม่ได้นัดหมายเช่นเคยค่ะ อ่า สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเรานะคะกักตัวอยู่บ้านนะเราก็จะไม่มีอะไรทำกันนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเอาความรู้มาบอกกับทุกคนกันนะคะ ในเรื่องของพลังตัวเลขนี่แหละค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าในอาชีพของ ช่วงนี้ต้องบอกว่าค้าขายค่อนข้างที่สำคัญมากๆเลยนะ คุณถ้าเห็นไลฟ์นี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าคุณโคตรโชคดีมากๆเลยนะไลฟ์นี้นะคะนุชจะบอกถึงในเรื่องของตัวเลขที่ส่งพลังในเรื่องของอาชีพนะคะค้าขายเป็นสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะคะ เราต้องเขาเรียกว่าเราต้องใช้ ใช้อ่ะสายมูอ่ะสายมูเตลูนะคะ นอกจากจะเรื่องอื่นแล้วเรื่องเบอร์มือถือก็สำคัญเช่นกันนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะสำหรับแม่ค้าแม่ขายนะคะ ต้องบอกว่าคุณนะคะ ไปเช็คเบอร์มือถือของคุณด่วนเลยนะคะ ว่าคุณนะคะ มีเลขช่วยส่งเสริมในเรื่องของการค้าขายหรือเปล่านะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าไลฟ์นี้นะคะ อาจจะไม่ได้แจ้งเตือนแต่ว่าสวัสดีนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังและสวัสดีสำหรับนะคะ ทุกคนที่เข้ามาฟังย้อนหลังเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะช่วงนี้เริ่มกักตัววันแรก ต้องบอกว่าจังหวัดใครโดนกักตัวบ้าง จังหวัดพี่นุชก็โดนกักตัวเหมือนกันนะคือกักตัวเหมือนกันก็มาให้ความรู้ในช่วงของกักตัวนี้ดีกว่านะแล้วก็เสริมพลังดีๆกันไป ต้องบอกว่าช่วงนี้หลายคนน่ะวิตกกังวลกันมากๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่นุชจะบอกว่าอย่าเสียอะไรนะเสียอะไรเสียได้แต่อย่าเสียกำลังใจให้กับตัวเองนะคะสำคัญมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะน้องสาวนะคะที่น่ารักก็เข้ามาเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็ แถวบ้านพี่นุชก็โดนกักตัวไม่ใช่โดนกักตัวสิโดนน็อกดาวน์เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็คือเนี่ยจะสามทุ่มแล้วคือไปไหนไม่ได้แล้วแหละช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าอยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยแบบ อยากจะมาวิเคราะห์เบอร์มือถือให้กับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ความรู้เล็กๆน้อยๆดีกว่า <coughs> ที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ก็ฝากแชร์สักสิบแชร์ได้ไหมคะแชร์แชร์ออกไปสักสิบแชร์เลยเนาะจะได้มีคนรู้นะคะ ได้มีคนเข้ามาดูต้องบอกว่าเพจมันปิดกั้นอยู่แล้วนะคะ อืม สำหรับนะคะวันนี้นะคะใครที่เข้ามานะคะคุณมีสิทธิ์นะคะที่จะได้วิเคราะห์เบอร์มือถือฟรีนะคะแล้วถ้ายิ่งคนเยอะๆไลค์เยอะๆนะคะช่วงนี้ก็เดี๋ยวนุชจะมาเปิดไพ่ให้เช่นเคยนะคะแต่ถ้าไม่เยอะก็คือไม่เปิดไพ่ให้นะคะต้องบอกแบบนี้นะคะพี่นุชอยู่จังหวัดไหนพี่นุชอยู่สมุทรสงครามอืม พี่นุชอยู่สมุทรสงครามค่ะแดงเข้มแดงเข้ม <laughs> ไม่ตกเทรนค่ะไม่ตกเทรนแดงเข้มเออสมุทรสงครามอืมติดกับสมุทรสาครนี่แหละติดกรุงเทพนี่แหละค่ะอ่านะคะก็แดงเข้มเหมือนกันนะคะก็โดนโดนเหมือนกันประมาณนี้นะคะโดนเหมือนกันแล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ทำยังไงให้เรารอดนะต้องบอกงี้นะทำไงให้เรารอดโควิดนะคะต้องบอกก่อนนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะโรคโควิดเนี่ยขนลุกพูดแล้วขนลุกโรคโควิดเนี่ยก็คือเขาส่งมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่าล้างโลกนะคะล้างคนที่นะคะไม่มีศีลไม่มีธรรมนะคะนะนุชได้ยินพระหลายๆท่านหลายๆองค์นะคะพูดมาด้วยเช่นกันนะคะว่าหากใครที่ได้ทำบุญมาในช่วงก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดเนี่ยแล้วทำบุญอย่างสม่ำเสมอสะสมพลังบุญมาเรื่อยๆนะคะจนถึงช่วงนี้ค่ะเรื่องของบุญเนี้ยค่ะ บุญอ่ะมันจะช่วยให้เรารอดพ้นจากวิกฤตนี้ได้นะคะแต่ถ้าเราทำในช่วงนี้มันก็จะคาบเกี่ยวนิดนึงนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะแต่ต้องแนะนำว่าทำบุญไปเรื่อยๆโดยเฉพาะในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะการทำทานการถือศีลการภาวนาสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติได้ที่บ้านนะทำไปเลยนะคะทำไปเลยค่ะนะคะบุญเหล่านี้ค่ะมันจะช่วยเป็นเกราะกำบังให้เรารอดพ้นจากโควิดยอดรอดพ้นจากยุคนี้นะต้องบอกแบบนี้นะเออนะคะเพราะว่าพี่นุชก็รู้มานานแล้วแหละแล้วพี่นุชถึงได้พยายามที่จะทำบุญมาเรื่อยๆให้เรื่อยสะสมพลังบุญมาเรื่อยๆเพราะว่าพี่นุชก็ แล้วสุดท้ายมันก็เป็นจริงอย่างที่ พระอาจารย์หลายๆท่านพูดนะคะว่า พลังบุญนะคะมันเป็นเกราะป้องกันตัวเราในช่วงยุคนี้จริงๆค่ะยิ่งใครทำบุญมาช่วงก่อนหน้านี้นะมันจะยิ่งแบบพลังบุญเนี้ยเขาจะเริ่มส่งผลแหละอ่ะช่วยในเรื่องของการ คุ้มครองปกป้องแม้กับตัวเราก็ดีครอบครัวเราก็ดีนะคะดังนั้นแนะนำว่าสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาอะไรที่มันเป็นบุญทำได้ทำไปค่ะทำให้จิตใจมันดีขึ้นนะคะน้องวรัญญาบอกว่าขอนแก่นก็เหมือนกันค่ะโอเคเราไม่ตกเทรนใช่ไหม <laughs> ไม่ตกเทรนนะคะแต่รอดถูกไหมอ่าไม่ตกเทรนแต่รอดนะคะต้องบอกแบบนี้ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือควรมีสติมีสติแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีป้องกันให้ดีอันนี้คือสำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆการสวดมนต์การนั่งสมาธิมันช่วยให้เรามีพลังจิตมีพลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตในช่วงยุคโควิดนี้นะคะต้องบอกแบบนี้ โอเคนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วพี่นุชขอนิดนึงนะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ออกไปตามกลุ่มต่างๆนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้มีคนเข้ามาฟังแล้วก็นะคะนุชจะได้พี่นุชจะได้ทำบุญด้วยนะคะ ในการวิเคราะห์เบอร์มือถือ เพราะพี่นุชเชื่อว่าเบอร์มือถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะนะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะพี่นุชเปิดเบอร์มือถือมาแล้วพี่นุชโอเคนะคะ ในเรื่องของพลังเบอร์มือถือนะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ สติกเกอร์ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ กดไลค์นะคะ กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขอเสียงต้องบอกว่าขอเสียงแม่ค้า คนที่เป็นแม่ค้า คนที่เป็นแม่ขายในช่วงนี้ด้วยนะคะว่า ช่วงนี้ค้าขายลำบาก ต้องบอกแบบนี้นะ เมื่อก่อนเนี้ยต้องบอกว่า ช่วงโควิดยุคแรกๆกับยุคที่สองเนี่ย ออนไลน์เนี่ยบูมจริงถูกปะเออแต่พอมายุคนี้โควิดนะคะ ยุคที่สามเนี่ย ออนไลน์ค่อนข้างจะยากลำบากแหละ เพราะอะไร เพราะว่าขนส่งมีปัญหานะคะ ขนส่งมีปัญหาดังนั้นทุกอย่างอะค่ะ ช่วงนี้มัน drop ลงหมดเลยนะคะ มันเบรกลงหมดเลยนะ ก็ต้องใช้ในสิ่งอื่นช่วย น้องวรัญญาบอกว่าแชร์แล้วแชร์แล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องวรัญญานี่ต้องแชร์ให้พี่นุชสิบแชร์ถูกปะแล้วก็น้องอีกคนนึงอะน้องอะไรนะ คุยกับพี่ได้นะ เออ น้องอะไรก็ไม่ทราบอะค่ะ ที่ดูพี่นุชอยู่แล้วก็ส่งแบบ อะไรอะอ่าไลค์ให้พี่ด้วยอะกดไลค์ให้พี่ด้วยอะทักทายพี่นุชได้ถามพี่นุชได้นะ say hello ทักทายกันได้นะคะ ต้องบอกว่า แม่ค้านะ ควรจะมีเลขอะไรในเบอร์มือถือนะคะ อันดับแรกต้องมีเลขเสน่ห์ถูกไหมมีเลขเสน่ห์อันดับที่สองคือมีเลขเกี่ยวกับการเงินถูกไหมคะ อันที่สามมีเลขเกี่ยวกับการพวก การเจรจาที่ดีการการเจรจาที่ดี การตัดสินใจที่ดี การปิดการขายที่ยอดเยี่ยม อันนี้คือแม่ค้าแม่ขายควรจะมีนะคะในเบอร์มือถือนะคะ เลขแรกที่แนะนำนะคะของแม่ค้านะ เราต้องมูนะ ต้องบอกว่ามูให้สุดนะ เออ มูในเรื่องของเบอร์แล้วก็ดี แล้วก็ในเรื่องของอย่างอื่นที่เราชอบก็ดี ก็ต้องมูให้สุดๆนะคะ แม่ค้าควรมีเลขของสวัสดีค่ะพี่นุชเย่มาแล้ว <laughs> น้องทิติมาเออพี่นุชไม่รู้จักชื่อน้องทิติมาเลยนะแต่พี่นุชเห็นหนูอ่ะดูพี่นุชบ่อยมากๆเลยนะคะน้องน้องทิติมานะคะ ทิทิติมาใช่ไหมเออทิติมาใช่ป่ะอืมพี่นุชเห็นน้องอ่ะหนูอ่ะดูพี่บ่อยมากๆแล้วก็เป็นแฟนตัวยงของพี่ด้วยแต่พี่อ่ะไม่รู้ว่าหนูชื่ออะไรนะคะน้องวรัญญาน้องทิติมาอ่านว่าทิใช่ไหมทิติมาไม่ใช่ทินะเออประมาณนี้นะคะ ชื่อน้องโอเคชื่อน้องนะคะน้องน้องๆเหรอ <laughs> ให้พี่นุชเรียกน้องๆไหม <laughs> เรียกน้องๆดีไหมหรือว่าเรียกเรียกน้องเฉยๆโอเคนะเอ๊ะน้องวรัญญาชื่อเล่นชื่ออะไรคะเนี่ยอืม น้องวรัญญาชื่อเล่นชื่ออะไรคะเนี่ย โอเคเรามาต่อกันดีกว่านะก็ซักทายเซฮัลโหลกันไปนะคะอ่าโอเคนะคะสำหรับแม่ค้าไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าอ่าโดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์เนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าเราใช้เบอร์มือถือถูกไหมเบอร์เลขมือถือเนี่ยในการทำงานในการติดต่อสื่อสารในการขายของนะคะต่างๆต้องบอกว่าเลขเสน่ห์ที่ควรจะมีคือเลขสองสี่ สองสี่เป็นเลขของการเจรจาที่ดีนะคะเป็นเลขของการเมตตามหานิยมที่ดีเป็นการพูดจาที่ดีเรียกเรียกลูกค้าเข้ามาเขาเรียกว่าใครเห็นใครหลงรักใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็อยากซื้อสินค้าอยากจะพูดคุยกับเรานะคะน้องวรัญญาบอกว่าชื่อแอมค่ะโอเคไหมคุยกันมาตั้งนานพี่นุชเพิ่งรู้ว่าหนูชื่อแอมนะเนี่ยเออประมาณนี้นะคะ อ่านะคะต่อค่ะนะเลขสองสี่สี่สองถูกไหมนอกจากจะแม่ค้าแล้วแม่ขายแล้วอะต้องบอกว่าเลขสองสี่สี่สองเนี่ยใช้ได้กับทุกอาชีพเลยนะเพราะมันเป็นเลขเสน่ห์ที่ดีเป็นเลขที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาหาเรานะคะยิ่งวางในตำแหน่งด้านหน้ายิ่งดีเลยนะคะเลขสองสี่สี่สองช่วยในเรื่องของการเมตตามหานิยมทำให้เราค้าขายมีลูกค้าเข้ามาเยอะมีแต่คนอยากเข้ามาซื้อสินค้ากับเราอ่านะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสองสี่แล้วเราก็เป็นคนที่พูดจาดีพูดจาเก่งด้วยในเรื่องของการค้าขายด้วยนะคะสำคัญนะคะสองสี่สี่สองต้องมีนะคะสำหรับแม่ค้าแม่ขายนะแล้วก็ต่อมาคือเลขสองสามสามสอง เลขนี้เด็ดมากเลขสองสามสามสองเนี่ยเลขนี้จะเป็นเลขที่ดึงคนเข้ามาหาเราค่อนข้างเยอะแต่ต้องบอกว่าดึงแบบไหนดึงแบบไม่คัดนะคะไม่คัดคนนะมาหมดเลยค่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายดึงเข้ามาหาเราหมดเลยค่ะดังนั้นนะคะมีเลขสองสามสามสองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีลูกค้าค่อนข้างที่จะเข้ามาค่อนข้างเยอะและที่สำคัญค่ะเลขสองสามสามสองเนี่ยเราจะเป็นคนปิดการขายค่อนข้างเก่งเขาเรียกว่าเป็นนักขายมือทองนะเป็นนักขายมือทองถ้าคุณมีเลขนี้ในเบอร์มือถือโดยเฉพาะในเรื่องของเซลล์ทำงานเกี่ยวกับเซลล์ขายต่างๆเนี่ยจะยิ่งดีนะคะจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยค้าขายดีนะคะปิดการขายได้ง่ายนะคะซึ่งลูกค้าของพี่นุชที่เปิดเบอร์มงคลไปนะคะที่มีเลขของสองสามสามสองเนี่ยช่วงที่เปิดเบอร์ไปนะคะเขานะเชื่อไหม เปิดเบอร์มงคลไปได้ ไม่ถึงอาทิตย์เออพี่นุชต้องพูดอย่างนี้เลยนะไม่ถึงอาทิตย์นะคะเขาเป็นเซลล์ขายรถนะเขาปิดการขายได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ได้รวดเร็วกว่าเดิมไม่มีปัญหาเลยนะคะและที่สำคัญนะคะะยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเขาเรียกว่ามีผู้ชายเข้ามาจ้อแจ๊มีผู้ต้องเรียกว่ามีผู้นะคะเข้ามาขายขนมจีบเขาด้วยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ที่เขาใช้เบอร์เก่าอยู่ค่ะเขาจะไม่มีเรื่องนี้เลยนะคะต้องบอกว่ามันสามารถถ้าเราถูกโฉลกกับเลขนั้นนะคะมันจะช่วยได้มากๆเลยนะคะในเรื่องของอการดึงผู้คนเข้ามาหานะคะสองสามสามสองต้องมีในเบอร์มือถือค่ะเป็น เลขของนักขายมือทองเออคุณจะเป็นการขายได้ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะคะนะคะต้องบอกนะต่อมาค่ะเลขสองหกหกสอง เลขนี้นะคะค้าขายต้องมีเช่นกันสองหกหกสองถือเป็นเลขเสน่ห์ที่ช่วยในเรื่องของการเจรจาที่ดีเป็นการเข้าหาผู้คนที่ค่อนข้างจะ เข้าถึงคนเข้าถึงจิตใจคนได้ง่ายเข้าใจคนได้อย่างลึกซึ้งเขาเรียกว่าเราเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีของคนได้เลยทีเดียวสำหรับสองหกหกสองนะคะมีความอบอุ่นนะนะคะมีเวลาใครที่เจอเราเนี่ยเขาก็จะแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากคุยกับเรานะคะเราสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้และที่สำคัญเลขสองหกหกสองเป็นเลขของวาจาแยกทรัพย์คุณมีเลขนี้อยู่ในเบอร์มือถือไม่ช่วยดึงดูดนะคะเรื่องทรัพย์มาให้คุณด้วยเช่นกันสองคือเลขของการเงินสดนะหกคือเลขของเงินต่างๆที่มันเข้ามามากมายหลายช่องทางเลยทีเดียวดังนั้นสองหกหกสองต้องมีค่ะ นะคะ ถ้าไม่ใช้ไม่ใช่อาชีพค้าขายใช้สองหกหกสองได้ไหมก็ต้องตอบว่าใช้ได้นะคะใช้ได้เช่นกันนะต่อมาค่ะเลขที่นุชอยากจะแนะนำสำหรับอาชีพแม่ค้าแม่ขายนะอีกเลขหนึ่งคือเลขนี้ดีเลขหกสามสามหกเออเลขหกสามสามหกเป็นเลขที่แบบ ขายแบบไม่ง้อคนนะคะยิ่งคนที่ขายสินค้าในราคาที่สูงสูงสินค้าแบรนด์เนมสินค้าอะไรเนี่ยค่ะลักษณะของราคาที่ค่อนข้างแพงเนี่ยคุณจะขายได้แบบง่ายๆนะคะเพราะลูกค้าเขาจะมาง้อมาตื้อเราเองนะคะเราไม่ต้องไปง้อลูกค้าเลยค่ะซึ่งขายได้ดีมากๆเป็นเลขเสน่ห์ที่ดีนะคะดึงดูดเงินเข้ามาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวสำหรับสามหกหกสามอ่า นะต่อมาเดี๋ยวก่อนนะมีเลขอะไรอีกนะสำหรับแม่ค้าแม่ขายที่อยากจะแนะนำนะแต่ก็ต้องอมมีสองเก้าก็โอเคนะสองเก้าเก้าสองก็ใช้ได้นะคะแต่ว่าพลังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่สามารถดึงดูดในเรื่องของผู้คนและก็การเงินเข้ามาได้เช่นกันนะคะสำหรับเลขสองหกหกสองนะคะ อ่า ส่วนอีกเลขหนึ่งที่แม่ค้าต้องมีถ้าคุณอยากได้เงินก้อนอ่าถ้าคุณอยากได้เงินก้อนนะคะคุณต้องมีเลขอะไรคะน้องว่าน้องแอมรู้ไหม น้องแอมรู้ไหมคะว่าเลขเงินก้อนที่ใช้กับแม่ค้าแม่ขายได้เนี่ยคือเลขอะไร น้องแอมรู้ไหมคะเดี๋ยวพี่นุชให้ทาย นะคะคือเป็นพลังงานของการค้าขายที่เป็นเงินก้อนอย่างเงี้ยค่ะอยากได้เงินก้อนอย่างเช่นว่า คนที่ขายในลักษณะของ ขายปลีกไม่ใช่ขายปลีกขายส่งคนที่ขายส่งเนี่ยเขาจะได้ลักษณะของเงินก้อนใช่ไหมคะถ้าขายส่งเนี่ยจะต้องมีเลขเงินก้อนอยู่ในนั้นด้วยก็ต้องใช้เป็นเลข สองแปดแปดสองอ่าสองแปดแปดสองจะช่วยในเรื่องของดึงเงินก้อนเข้ามาหาเรานะคะในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของการค้าขายได้ดีนะคะเลขต่อมานะคะขาดไม่ได้คือเลขหกเก้าเก้าหกนะคะเลขนี้ใช้ดีๆนะคะเป็นเลขที่การเงินคล่องมือมากๆนะคะต้องบอกแบบนี้นะแต่ข้อมือต้องวางในตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะแม่ค้าแม่ขายควรใช้นะจ๊ะ อ่าหมดไปแล้วนะมีเลขอะไรบ้าง มีเลขอะไรบ้างคะ มีเลขสองสี่สี่สองใช่ไหมสองสามสามสองนะสองหกหกสอง สองเก้าเก้าสอง สามหก หกสามแล้วก็เลขสองแปดแปดสองเลขหกเก้าเก้าแปดเลขพวกนี้ค่ะจะใช้ในเรื่องของการค้าขายได้ค่อนข้างที่จะดีแต่เนี้ยเราจะไปเจาะลึกอีกว่าเราค้าขายอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าจะใช้เลขอะไรไปเสริมนะลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า น้องวรัญญาวันนี้มีอะไรอยากจะทักทายอยากจะถามพี่นุชไหมคะต้องบอกว่าช่วงเนี้ย อยากจะวิเคราะห์เบอร์มือถือให้แต่ถ้าไม่มีใครเข้ามาก็ไม่วิเคราะห์นะคะไปวิเคราะห์ใน ไลน์ แอดเอาแล้วกันนะคะเดี๋ยวก็คือมีคนทักเข้ามาเองแล้วกันเนาะมีหลายคนนะคะต้องบอกว่ามีหลายคนทักเข้ามาให้พี่นุชดูเบอร์ให้ ในลักษณะที่ ไปซื้อเบอร์เองอ่ะไปซื้อเบอร์เองสองสามมีสามเบอร์แล้วมาให้พี่นุชเลือกให้นะคะพี่นุชก็ต้องบอกว่าถ้าจะให้พี่นุชเลือกเบอร์ให้ภายในสามเบอร์ที่คุณไปซื้อเนี่ยพี่นุชต้องแนะนำว่า ให้พี่นุชจะวิเคราะห์ให้นะคะวิเคราะห์ให้แบบเจาะลึกให้นะคะแต่ต้องมีค่าครูนะคะพี่นุชจะไม่วิเคราะห์แบบฟรีให้นะคะสำหรับคนที่ ให้พี่นุชเลือกเบอร์ให้โดยที่คุณไม่ได้เปิดจากพี่นุชนะคะคุณไปเอา จากร้านค้าหรือว่าเลือกมาเองเนี่ยค่ะแล้วให้พี่นุชมาดูพลังเลขให้ว่าควรจะใช้เลขไหนเป็นหลักควรจะใช้เลขไหนเสริมนะคะพี่นุชแนะนำว่าพี่นุชจะวิเคราะห์ให้แบบเจาะลึกเท่านั้นโดยมีค่าครูบาอาจารย์นะคะพี่นุชจะไม่วิเคราะห์ฟรีให้นะจ๊ะต้องบอกนะจ๊ะแบบนี้นะคะ โอเค นะคะวันนี้ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะมาทักทายกันแบบนี้สำหรับใครที่อยากจะวิเคราะห์เบอร์มือถือในวันนี้นะคะถ้าฟังไลฟ์นี้อยู่นะคะคุณก็สามารถนะคะพิมพ์ย้อนหลังมาได้เลยนะเดี๋ยวพี่นุชดูให้นะคะ ไม่นะคะเลขนี้ไม่ปิดไม่ปิดการเงินนะคะเพราะว่าห้าเก้ามันอยู่ข้างหลังนะคะมันไม่ปิดอยู่แล้วนะมันก็ถือว่าดีด้วยซ้ำนะคะว่าเพราะว่ามีห้าเก้าอยู่ด้านหลังมันจะช่วยดึงสติของเราอะค่ะค่อนข้างที่จะไม่ปิดไม่ปิดกั้นในเรื่องของการเงินนะคะถามว่าใจอ่อนไหมไม่ใจอ่อนค่ะนะเลขห้าเก้าเก้าห้าเนี่ยจะเป็นเลขของพลังของการสุขุมนุ่มลึกนะคะเป็นเลขของความรอบคอบอะค่ะมันเป็นเลขของการไต่ตอง ที่ดีนะคะเพราะว่าห้าเก้าเก้าห้ามันถือเป็นพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังของ เก็บเงินอยู่ไหมคะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ค่ะเก็บได้อยู่ค่ะไม่มีปัญหาอะไรนะเก็บเงินได้อยู่นะคะถือว่าได้เพราะว่าเลขห้าเก้าเก้าห้ามันถือเป็นเลขของสตินะคะเป็นเลขของการมีสติในการไต่ตองโดยมีในหลักธรรมนะคะเข้ามาช่วยด้วยยิ่งจะดีเพราะว่ามันจะยิ่งเตือนสติเราได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ดีหรือว่าในทุกๆเรื่องของชีวิตเราที่เราดำเนินอยู่นะคะอืมใช่ใช้ได้นะคะแล้วผลรวมเกี่ยวไหมคะเพราะผลรวมไม่ดีเลย สำหรับพี่นุชนะคะพี่นุชต้องบอกว่าสำหรับพี่นุชพี่นุชจะไม่ดูผลรวมของอ่าการวิเคราะห์เบอร์มือถือของพี่นุชพี่นุชจะไม่ดูผลรวมนะคะเพราะว่าอะไรนะคะน้องแอมฟังแบบนี้นะคะว่าผลรวมนะคะไม่มีผลกับตัวเราสมมุติว่า เอาอย่างนี้นะสมมุติว่าน้องแอมกับพี่นุชนะคะใช้เบอร์คนละเบอร์กันนะคนละเบอร์กันเบอร์ไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่ผลรวมของน้องแอมกับของพี่นุชผลรวมเดียวกันคือสี่สิบเอ็ดถูกไหมคะคือสี่สิบเอ็ดนะคะ ถามว่าทำไมชีวิตของน้องแอมกับพี่นุชแตกต่างกันส่งผลจากตัวไหน ต้องถามแบบนี้นะแล้วทำไมพี่นุชกับน้องแอมไม่มีชีวิตที่เหมือนกันล่ะคะจริงไหม ถ้าผลรวมมีผลนั่นก็แปลว่าเรามีชีวิตที่เหมือนกันดิถูกไหมคะอ่าดังนั้นนะคะอ่าเบอร์มือถือนะคะพี่นุชไม่อ่านำผลรวมมาวิเคราะห์เพราะผลรวมไม่ได้มีผลกับชีวิตเรานะคะ การวิเคราะห์เบอร์มือถือนะคะจะวิเคราะห์จากเลขคู่แต่ละคู่ที่มัน มีในเบอร์มือถือที่มันส่งผลกับตัวเรานะคะมากกว่าดังนั้น น้องแอมกับพี่นุชมีชีวิตที่แตกต่างกันเพราะเบอร์มือถือที่แตกต่างกันถูกไหมดังนั้นนะคะ ผลรวมนะคะไม่มีผลกับเบอร์มือถือ ไม่มีผลกับตัวเรานะพี่นุชแบบนี้นะคะพี่นุชไม่ยึดไม่ยึดติดกับผลรวมค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทะเบียนรถไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทะเบียนบ้านนะคะเบอร์มือถือนะคะพี่นุชนะคะไม่นำผลรวมมาเกี่ยวข้องนะคะพี่นุชจะวิเคราะห์เป็นคู่ตัวเลขเจาะจงลึกลงไปเพราะคู่ตัวเลขเหล่านั้นมีผลกับผู้ใช้มากกว่าค่ะ อืมต้องบอกแบบนี้นะคะโอเคนะ อืม สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะวิเคราะห์เบอร์มือถือนะคะสามารถพิมพ์ไว้ที่ไลน์ไปไว้ที่ไลน์นี้ได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะวิเคราะห์เบอร์มือถือแบบเป็นการส่วนตัวนะคะก็ทักไปที่ ไลน์แอดได้นะคะพี่นุชวิเคราะห์ให้มีทั้งแบบฟรีแบบฟรีก็จะวิเคราะห์ให้แบบคร่าวๆนะคะ เจาะในปัญหาที่คุณเจอนะคะส่วนถ้าแบบเจาะลึกก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะโชคลาภซึ่งการวิเคราะห์แบบเจาะลึกเนี่ยคุณสามารถนะคะนำไปช่วยในการตัดสินใจในการเลือกเบอร์มือถือของคุณได้นะคะก็ทักมาคุยกับพี่นุชได้จริงค่ะพี่นุชมาฟังแล้วรู้สึกดีชื่นใจค่ะจริงค่ะนะคะพี่นุชคือ มีหลายคนนะคะบอกว่าใช้ผลรวมนะพี่นุชก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เถียงเขาเพราะว่าแต่ละคนมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันนะคะน้องแอมแต่ละคนนั้นมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเราต้องดูตามหลักความจริงที่ว่าเลขที่มันส่งผลกับตัวเราอะค่ะส่วนมากแล้วอะมันจะเป็นเลขคู่เหล่านั้นที่อยู่บนเบอร์มือถือไม่ใช่ผลรวมที่ส่งผลกับตัวเรานะคะตามที่พี่นุชบอกนั่นแหละค่ะถ้าหากหนูแอมนะคะมีผลรวมสี่สิบเอ็ดพี่นุชมีผลรวมเบอร์มือถือสี่สิบเอ็ดทำไมชีวิตของเราถึงไม่เหมือนกันล่ะคะเพราะอะไรอ่าน้องแอมลองคิดดูนะคะก็คือเป็นลักษณะของแบบนี้นะคะอืม อืมโอเคไหมโอเคมันจะได้รู้สึกดีแบบเราไปคิดเยอะมันก็เยอะอะค่ะมีหลายคนพี่นุชเจอหลายคนค่ะเอาเบอร์มือถือเบอร์เดียวนี่แหละวิเคราะห์หมดทุกเว็บเลยวิเคราะห์หมดทุกครูเลยครูเลยครูบาอาจารย์เลยค่ะนะคะก็แบบแล้ววิเคราะห์ออกมาผลเป็นยังไง คนที่วิเคราะห์ออกมาแล้วแบบผลดีก็รู้สึกดีใช่ป่ะพอคนไหนวิเคราะห์ออกมาแล้วผลไม่ไม่ดีก็ดันไปว่าเขาไปด่าเขาอีกพี่นุชเจอมากับตัวเออแล้วด่าผิดคนด้วยนะพี่นุชเคยโดนด่ามากับตัวเหมือนกันซึ่งไม่ได้ไม่ได้วิเคราะห์กับพี่นุชนะไปวิเคราะห์อีกเพจหนึ่งเออแล้วก็แคปอะแคปเหมือนกับผลวิเคราะห์จากเพจนั้นนะคะส่งมาให้พี่นุชแล้วก็ว่าพี่นุช พี่นุชก็บอกขอโทษนะคะพี่นุชไม่ได้วิเคราะห์ให้คุณนะคะอันนี้คุณแคปมาจากอีกเพจหนึ่งนะคะคือเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเราต้องเชื่อมั่นในเบอร์ของเราด้วยนะคะเพราะว่าต้องบอกแบบนี้นะเวลาเราไปวิเคราะห์ที่ไหนอ่ะต้องดูด้วยนะคะว่าเราเชื่อในศาสตร์ไหน นะคะเราเชื่อในศาสตร์ไหนเพราะว่า ตัวเลขอะค่ะมันมีหลายศาสตร์มันมีหลายองค์ความรู้มันมีหลายโหราศาสตร์มันก็มีนะในเรื่องของตัวเลขอะไรเงี้ยค่ะมันก็สามารถที่จะนำมานะคะคำนวณได้เพราะว่าดังนั้นเราต้องดูว่าเราอยู่ในศาสตร์ไหนด้วยดูในครูบาอาจารย์ไหนถ้าเป็นของพี่นุชเนี่ยพี่นุชจะยึดของอาจารย์นิติกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่นุชจะไม่เอาในเรื่องของการเขาเรียกว่าตัวเลขมันจะมีตำราของโหราศาสตร์อีกอันนึงอะที่สามารถแบบไปเรียนแล้วสามารถนำมา adapt หรือว่ามารวมกับศาสตร์ที่เราเรียนได้หลายๆศาสตร์มารวมกันเนี้ยค่ะแต่พี่นุชไม่เอาแบบนั้นนะคะพี่นุชจะเจาะเจาะไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะลงไปเลยว่าอันนี้นะเป็นศาสตร์ของตัวเลขของอาจารย์นิติกิจคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้นะเป็นศาสตร์ไพ่นาคราช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอะไรเงี้ยค่ะตัวนี้นะเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยเกี่ยวกับไพ่นาคราชใช้ไพ่นาคราชในการเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแบบนี้เลยนะคะของพี่นุชจะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคน้องน้องแอมโอเคนะเข้าใจนะคะโอเคเนาะอืม ทำไมวันนี้พี่นุชคันจมูกจัง ขออนุญาตนะ อืมคันจมูกมากเลย อือฮึ โอเค ดีใจอ่ะมันเหมือนประมาณว่า อยากมาไลฟ์ก็มาอะไรเงี้ยเออแล้วแบบยังมีน้องคอยติดตามก็ดีใจนะขอบคุณสำหรับทุกการแชร์นะโอเค เดี๋ยว สำหรับใครต้องบอกว่าช่วงนี้มีคิวเยอะไม่ว่าจะเป็นคิวเปิดไพ่นาคราชนะคะพี่นุชก็มีคิวนุชต้องอธิบายแบบนี้สำหรับคนที่เปิดไพ่นาคราชกับนุชนะอ่าเปิดดวงครั้งแรกเนี่ยพี่นุชดูให้เลยนะคะสามเดือนนะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะพี่นุชจะนัดดูอีกทีด้วยนะมีนัดดูด้วยนะคะแล้วก็เหมือนเราต้องดูแลกันไปตลอดอะค่ะประมาณนี้นะคะนุชก็จะเปลี่ยนระบบไปเรื่อยๆแล้วก็ในเรื่องของการ มีโปรเจกต์ในการสอนในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขด้วยนะคะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะคะต้องรอติดตามว่าพี่นุชจะสอนมีคลาสสอน ว่าจะเปิดคลาสสอนในเรื่องของตัวเลขด้วยนะคะมีคลาสพื้นฐานนะคะในการ รู้ในเรื่องของตัวเลขทั้งหมดนะคะแล้วก็มีคลาสสำหรับ เลขแต่ละอาชีพต่างๆอย่างเงี้ยเออพี่นุชคิดไว้แล้วแหละแต่กำลังทำโปรเจกต์เนี้ยกำลังค่อยๆเริ่มทำอยู่นะคะคือก็ทำเองคนเดียวทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปภาพนะคะในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เห็นที่หน้าเพจของพี่นุชน่ะพี่นุชไม่ได้ไปจ้างใครที่ไหนนะพี่นุชทำเองกับมือทั้งนั้นเลยนะคะถ้าใครอยากจะเรียนเรื่องของการแต่งภาพการอะไรเงี้ยก็สามารถนะถามได้นะพี่นุชตอบให้ได้หมดแหละต้องบอกว่า เป็นผู้หญิงเก่งอะเนาะ <laughs> ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองปะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อืมพี่นุชขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะมาง่ายๆสั้นๆแบบนี้ดีกว่าแล้วก็มาแบบบ่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ โอเคสำหรับช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะไปข้างนอกก็ปิดแมส พกแอลกอฮอล์นะคะปิดให้ถึงจมูกด้วยนะปิดให้ถึงตรงนี้ด้วยนะอืมวันนี้พี่นุชคันจมูกมากเลยอะ ปิดให้ถึงตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ เวลาเอาแมสออกอะ อย่าดึงลงมาข้างล่างอย่างนี้นะคะมันมันเลอะมันไม่ไม่โอเคอ่ะมันมีความเสี่ยงค่ะให้เราเปิดออกไปเลยหรือว่าใส่สายคล้องแมสก็ได้นะคะจะดีมากๆแล้วกลับมาบ้านปุ๊บเวลาเราออกไปข้างนอกเนี้ยพอกลับมาในบ้านปุ๊บรีบเปลี่ยนเสื้อผ้ารีบอาบน้ำก่อนอันดับแรกเลยจะดีที่สุดนะคะป้องกันกันไปแล้วก็ ในเรื่องของสมุนไพรถ้ามีก็ต้มรับประทานต่างน้ำไปก็ได้นะคะช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองโดยเฉพาะเดือนสิงหาเนี้ยช่วงนี้หนักมากๆนะคะต้องดูแลตัวเองให้ดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อืมต่อไปก็นั่นแหละไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยแหละว่ามันจะดีขึ้นนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ